วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ หักแพงสุขุสุขคนนะครับเด้อนะครับมาเจอมาเจอกันแรงของวันที่สิบห้านะครับ เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องนะครับครึ่งเดือนพอดีนะพี่น้องเนาะครึ่งเดือนของเดือนมกราคมเขามาครึ่งเดือนได้พี่น้องเด้อสลับมือนี้ก็ได้ นะครับอ่าจอนจอมาห้อมเขามาแหละสลับแนวทางเฮา นะครับเมื่อนี้ก็อ่าก็มาพอพี่พ่อน้องได้ทำกลางบรรยากาศค่อนข้างสิ เหมือนเหมือนกับจะหนาวหนาวร้อนๆนะครับบ้านผมนี่จะมีเมฆ นะครับสำหรับช่วงนี้เนาะมีเมฆมี อ่าขีฟ้านะครับมี ท้องฟ้าก็เป็นคล้ายๆกับมีเมฆหลายๆลมไม่ค่อยจักหน่อยหนึ่ง เนี่ยครับอ่าอากาศก็ เหมือนกับจะว่าสิอุ่นขึ้นจักน้อยหนึ่งนะครับแต่ว่ากะมันยังหนาวอยู่แต่ว่าของอุ่นขึ้นอยู่เนาะนะครับอ่าถือว่าอุ่นขึ้นน้อยหนึ่งอยู่ อ่ามื้อนี้ก็นำแนวทางนะครับจาก เอาจากสองอาจารย์นะพี่น้องว่าพรุ่งนี้จะเป็นชุดสรุปนะคนที่สิบหกก็น่าจะสรุปได้นะครับ อ่าสำหรับแนวทางชุดแรกนะครับก็ อ่าเป็นของนะครับอ่าแอดหนุ่มสุพรรณนะครับแอดหนุ่มสุพรรณเบื้องสถิติเดิมนะครับสถิติย้อนหลังนะพี่น้องเนาะ อ่าสถิติเดิมพอดีใส่นอบัดนี้พี่น้อง นะครับมันก็ได้พี่น้องเด้อ จะพอบ่บุ ยังเป็นหวัดเป็นไออยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าก็ ต้องมาลงคลิปให้พี่น้องได้พิจารณานะครับเพราะว่ามันก็จอนจอมห้อมทาบ่ได้นะพี่น้องนะครับ ทาให้ เป็นหวัดเป็นไอหายก็บ่ได้นะครับก็ต้องได้พิจารณาเวลาด้วยว่า ได้ฤกษ์ได้ยามก็ต้องมาพอพี่พ่อน้องกันนะครับ นี่ครับงวดก่อนนะครับพี่น้องงวดก่อนนะครับของแอดหนุ่มสุพรรณนะพี่น้อง อาจารย์หนุ่มสุพรรณนะให้มาที่สามกับสี่นะครับออกมันออกที่ ห้าหนึ่งกับ อ่าศูนย์เก้านะพี่น้องบ่เข่างวดก่อนพี่น้องมันบ่เข่า อ่าวันนี้นะครับ วันนี้มาแล้วพี่น้องนะครับเข้ามากอย่าลืมนะครับได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ อ่าแชร์ไปเพื่อเปิดค่าการมองเห็นพี่น้องจะได้เห็นหลายๆคู่หลายๆคน อ่าได้เห็นหลายๆกันไปได้เห็นอ่าหลายๆคนเก่าเนาะนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่น้องนะครับสุขุสุขคน นะครับคำเตือนนะครับทางช่องเราเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับบ่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนักก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดานะครับบ่ได้การันตีว่าจะต้องเข้าหรือหลุดนะครับเนาะพิจารณาเบิ่งครับเด้อ สำหรับอาจารย์แอดหนุ่มสุพรรณครับงวดนี้นะครับให้มาที่นะครับเด่นไปที่ แปดกับเจ็ด เจ็ดกับแปดพี่น้องนะครับจับชุดได้ที่เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด อ่าแปดหก แปดเก้านะครับแล้วก็สามตัวให้ไปที่เก้าเจ็ดเจ็ดสีมาเป่าอยู่บ่พี่น้อง อ่า เป่าว่าเป่าแอดกับบรูคือกันนะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับแอดหนุ่มสุพรรณ นะครับ ผ่านไปสำหรับแอดหนุ่มสุพรรณเนาะสำหรับงวดนี้นะครับ อ่าก็ เดี๋ยวจังคอยแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อแอดก็ อ่าสิเสนออีกอาจารย์หนึ่งนะพี่น้องเนาะ อ่าให้พี่น้องได้พิจารณาอีกอันหนึ่งอาจารย์หนึ่งท่าน นะครับสำหรับ ในคลิปนี้จะถือว่ามีกับเป็นกำไรนะครับเป็นกำไรของพี่ของน้อง นะครับ ใส่นอบานเนาะ คือว่าเตรียมไว้แน่ว่าสันเพิ่นว่าบางคนว่าเนาะเตรียมอยู่พี่น้องมันจะสมมุติเรียมเดียวกันนะ เนี่ยนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเป็นของรับเฉพาะสายทหารใบแดงนะพี่น้องเนาะแต่ว่า วันนี้แอดเขียนเป็นใบสี ฟ้าฟ้าสีน้ำเงิน นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเลยพี่น้องเรื่องงวดที่ผ่านมาก็ให้มาที่เจ็ด สองสาม นะครับสองห้าใกล้เคียงพี่น้องแต่ว่าหาบ่ถูกนะครับบ่บ่เข้าปานใดนะครับก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะแนวทางแต่ละอาจารย์แนวทางแต่ละท่านก็ล้วนแล้วแต่เป็นการ คิดคำนวณตามสถิติย้อนหลัง บ่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นครับ คิดคำนวณตามสถิติย้อนหลัง เกียรติเป้าแล้วครับบ่ มีไผบ่มีจันได้สิ แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆนะครับเนาะ รับเฉพาะสายทหารงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหลังจากวันคู่ไปมื้ออื่นนี่เป็นวันคู่เนาะพี่น้องเนาะมื้อฮื้อนะครับก็สิแม่นแล้ว อ่าสำหรับงวดนี้นะครับอ่าสำหรับเราเฉพาะสายทหารใบแดงนะครับแต่ว่าแอดเขียนเป็นสีน้ำเงินเนาะพี่น้องเนาะเลขท่านให้มาที่เก้า ห้าแปด นะครับสำหรับเด่นบนให้มาที่สองแปดห้า สองแปดหก สองแปดเจ็ด สองแปดเก้านะครับแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้าอย่างประมาณนี้นะครับสำหรับสองตัวบนฟ้าให้มาที่แปดสอง แปดห้าแล้วก็แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า สำหรับเด่นล่างนะให้มาที่สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับ สายด่วนขบวนใหญ่นะครับเก้าแปดห้า ห้าแปด เก้าห้าแปดนะครับเก้าห้าแปด ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า แปดเก้านะครับแปดสองนะครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องด้วยแคปหน้าจอไว้สำหรับ แนวทางลับเฉพาะสายทหารใบแดงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามือนี้แอดเขียนเป็นใบสีน้ำเงินเนาะพี่น้องเนาะนะครับแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวแอด เสียแคปแอดหนุ่มสุพรรณอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องนะครับ วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเลขท่านนะครับแปดเก้าห้าแปด อ่าเลขเด่นเด่นบนเด่นบนฟ้านะพี่น้องเนาะสองแปดห้า สองแปดหก สองแปดเจ็ด สองแปดเก้า สองแปดสองแล้วก็แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า อ่าเด่นสองตัวลงล่างนะครับให้มาที่สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าสายด่วนขบวนใจนะครับ เก้าห้าแปด ห้าแปด ห้าเก้าแล้วก็แปดเก้านะครับแปดสอง แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปขยายเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อครับบางเทื่อบางที่มันอาจสิบ่ อ่าชัดเจนอาจสิบ่แจ๋วปานใดเนาะพี่น้องมันหลายตัวนะครับอ่าก็เป็นเพื่ออ่าเป็นเพียงนะครับ อ่าสถิติการคิดคำนวณตามสถิติย้อนหลังเพิ่นให้มานะครับทุกทุกงวดเนาะสำหรับ อ่าแอด อ่ารับเฉพาะสายทหารใบแดงเนาะพี่น้องเนาะ ได้มากกันได้มากกันแอดก็นำมาเสนอฝากพี่ฝากน้องไปนะครับเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ต่อไปให้แคปแอปหนุ่มสุพรรณเลยพี่น้องเด้อ ของอาจารย์หนุ่มสุพรรณนะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเน้นไปที่อ่าบอแมนเน้นเด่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 นสองตัวคือเจ็ดกับแปด นะครับจับชุดที่เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปดหก แปดเก้านะพี่น้องตรงกันบ่ เอ้ามีที่พี่น้องนะ เนี่ยแปดหกก็มีนะแปดเก้าก็มีนะพี่น้องเนาะแปดหก แปดเก้า อ่าตรงกับแอดหนุ่มสุพรรณอยู่เจ็ดหกมีบ่พี่น้องเจ็ดหกไม่มี อ่าแปดหก แปดเก้านะครับมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้แล้วก็ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไป ย้อนเบิ่งหรือว่าอ่าผู้ใดแคปบ่เป็นนะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ทำไม่เป็นก็ อาสามารถเบิ่งกลับไปกลับมากลับมากลับไปนะหรือว่าหยุดอ่ากดหน้าจอแป๊บไปแล้วก็จดเอาก็ได้นะพี่น้องเนาะ อ่ากดหยุดไว้แล้วก็จดเอาได้นะครับอ่าก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางของ นะครับแอดหนุ่มสุพรรณแล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็อ่าเลขสายด่วนขบวนใหญ่ ลับเฉพาะสายทหารใบแดงนะครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้แล้วพี่น้อง อ่ะแคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อ อ่ะ คือสิแคปเรียบร้อยนะพี่น้องก็คือแอดเว้านั่นล่ะถ้าว่าแคปบ่ทันหรือว่ามันหลายเราก็สามารถกดหยุดไว้ซะก่อนพี่น้องกดหน้าจอแตะบัดนึงปั๊บมันสิหยุดปั๊บดอกเนาะ ครับแล้วก็เฮาจดเอาครับจดแล้วก็จะคอยกดแตะไปเฮาก็สิกลายไป เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเฮาคัดข้อมูลแล้วกลับเบิ่งใหม่อีกก็ได้พี่น้องครับ อ่าพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณอ่าคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆนะครับที่ เอ่อ กดไลค์กดแชร์ให้นะพี่น้องแล้วเปิดค่าการมองเห็นได้พี่น้องเด้อนะครับจะได้ก็ถือว่านะครับเป็นการให้นะครับให้ที่คือแอดนี่ก็ให้แบบแบบว่า อ่าบ่ได้คิดอีหยังหลายนะพี่น้องเนาะ นำแนวทางมาแบ่งกันให้พี่น้องได้โชคได้หมานำกันนะครับบางเทื่อมันเป็นโชคเป็นหมาบางเทื่อมันอ่าบุญสมพงษ์เนาะวาสนา อ่าได้ อ่าเป็นจังได๋ล่ะเป็นถือตอกถือกันว่าต่อไปเนาะอาจสิเข้าได้เนาะแบบมันก็อาจสิเข้าสิเป๊ะเป๊ะได้นะพี่น้องเนาะ อ่าขอบคุณนะครับทั้งสองอาจารย์บ่ว่าสิเป็นทั้งเอสหนุ่มสุพรรณนะครับอ่าขอบคุณหลายเจ้าของข้อมูลเอสหนุ่มสุพรรณเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับ อ่า เจ้าของนะครับรับเฉพาะสายทหารใบแดงนะครับขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับอ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคโชคมันหมานเฮงรวยๆนะครับเด้อได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุขในงวดวันที่สิบหก ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้นะครับไปพอกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำนี้สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ